เฮียฮ้อให้โอกาสนักร้องตัวแม่เซ็นสัญญากลับบ้านหลังเก่าอีกครั้ง เป็นเวลากว่า สอง ปีที่นักร้องสาวใบเตยสุธีวันโบยบินรับงานอิสระหลังจากสิ้นสุดสัญญากับทางต้นสังกัดอย่างค่ายอาสยาม แต่ล่าสุดใบเตยพร้อมกลับมาใช้นามสกุลอาสยามอีกครั้ง ตัดสินใจกลับบ้านหลังเดิมภายใต้การดูแลของเฮียฮ้อสุรชัย เชษฐโชติศักดิ์ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เช็คอินที่ อาร์ เอส Group พร้อมเคียงข้างเฮียฮ้อระบุว่า Good to be back ใบเตยกลับมาเป็นลูกสาวของเฮียอีกครั้งแล้วนะคะ ขอบคุณในความเมตตาที่มีให้หนูมาเสมอ ยังจำวันแรกที่ได้เจอและกอดเฮียได้ดี จากเด็กสาววัย สิบเจ็ด ที่ตามฝันอยากเป็นนักร้องของ อาร์ เอส มาตลอด จนวันที่ชีวิตได้มีโอกาสมาเป็นนักร้องจริงๆ ได้เลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูน้องและครอบครัว ทั้งวันที่สุขและเศร้ามีเฮียฮ้อเป็นพ่ออีกคน คอยดูแลหนูและใบเตยก็มั่นใจในตัวของเฮียมาตลอดค่ะ วันนี้ขอขอบคุณโอกาสนี้อีกครั้ง หนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ได้รับเกียรติและโอกาสจากบ้านหลังนี้เสมอ ใบเตย อาร์ เอส มาตลอดและดีใจที่ได้กลับมาเป็นใบเตยอาสยามอีกครั้งค่ะค่ะ เรียกว่าเป็นข่าวดีและต้องขอแสดงความยินดีกับใบเตยสุธีวันนะคะ ในที่สุดก็ได้กลับมาอยู่ภายใต้สังกัดของ อาร์ เอส Group อีกครั้งนะคะ เราเชื่อว่าหลังจากนี้ใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามจะมีผลงานใหม่ๆดีๆเข้ามาให้เราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องและปังกว่าเดิมแน่นอนค่ะ